กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับนี่คือกองใบไม้ที่กวาดบริเวณบ้านทุกวันนะครับแล้วก็ เอามากองเอามาสุมไว้ตรงนี้ ปกติมันจะย่อยสลายช้านะครับไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นนะครับเอามากองกองสุมไว้ ปีหนึ่งผ่านไปควักดูก็ลึกๆจริงๆถึงจะย่อยสลายนะปีนี้นี่นะครับผมก็เลยลองใหม่ว่ามีน้ำแกงเหลือแบบนี้นะครับเกือบทุกวันนะฮะก็เลยลองเอามาราด เนี่ยไม่ได้ราดทุกวันนะครับวันไหนเหลือก็เอามาราด มันจะมีเศษอาหารเศษข้าวปนมาบ้างก็ราดทิ้ง ไม่ได้คลุกนะครับ เอามาแล้วก็ราดแบบนี้แหละนะครับส่วนที่โผล่ๆแบบนี้ ผมก็เอาใบไม้กลบไป กันแมลงวันกันหมามาเขี่ย ก็ทำอย่างนี้อยู่ตลอดปรากฏว่ามาเช็คดูข้างล่าง ปรากฏว่าโห พอมีน้ำแกงลงไปเนี่ยนะครับมันย่อยไวมากเลย นี่ สุมทับไว้ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับแต่ไม่ได้คลุกไม่ได้ผสมนะครับ ไม่ได้คลุกไม่ได้ผสมเลย แล้วก็เอาเศษอาหารเศษน้ำแกงไม่ใช่เศษอาหารหลักเพราะว่าเศษอาหารหลักๆเนี่ยถ้ามาเทใส่ตรงนี้เนี่ยแมลงวันจะมาเยอะมาก ส่วนมากจะเป็นน้ำมันย่อยไวมากใครที่ มีกองใบไม้แล้วสุ่มๆเอาไว้เนี่ยนะครับ ลองเอามาราดดูถ้าไม่มีก็แกงนะครับ แกงเป็นหม้อเลยแล้วก็เอาเนื้อเอาอะไรทิ้งนะครับแล้วก็น้ำแกงมาราด <laughs> บ้าบอ ไม่ต้องนะครับเอาเศษอาหาร <laughs> เศษน้ำแกงที่เหลือเนี่ยนะครับมาราดลงสุมๆไว้หลังสวนหลังบ้านนะ นะครับเอาที่เราจัดการได้ถ้ากลัวแมลงวันกลัวอะไรตอมก็ลองเอาผ้าใบคลุมดู แต่ถ้าไม่มีน้ำแกงเลยต่างๆนะครับลองไปเอา มูลสัตว์นะครับมาแช่น้ำ ถ้าที่เขาทำหมักใบไม้กันทั่วไปเนี่ยเขาจะเอาคลุกผสมไปนะครับทำเป็นชั้นบ้างคลุกบ้างอันนั้นมันเหนื่อย นะครับ เราแค่เอามูลสัตว์นี่แช่น้ำแล้วเอาน้ำเนี่ยราดลงไปไม่ได้ราดทุกวันหรอก มีเวลาเดินผ่านค่อยมาราด หรือถ้าไม่มีน้ำมูลสัตว์นะครับ ตื่นเช้าทุกวันเนี่ยนะครับเวลาที่เราปวดเยี่ยวนะครับเยี่ยวแล้วเก็บเยี่ยวไว้แล้วเอามาราดใส่ราดใส่ทุกวันเลย มีเยี่ยวเท่าไหร่มาราดใส่ราดใส่ มันจะย่อยแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าในนี้มีกองเยี่ยวมีเยี่ยวผมด้วยนะ บอกว่าเยี่ยวแต่ว่าไม่สุภาพอีกฉี่ก็แล้วกัน มันสุดยอดเลยใบไม้ย่อยไวมาก เก็บเยี่ยวไว้นะครับเยี่ยวใส่กระป๋องเยี่ยวใส่แกลลอนแล้วเอามาราดบนกองใบไม้นี้ ปุ๋ยนะไม่ต้องไปคิดสูตรมากอะไรหรอกเอาสูตรที่ง่ายๆใกล้ตัวเรานี่แหละครับ กราบสวัสดีครับ